มันนี่ มันนี่จะกลับบ้านใช่ไหมลูก นอนสบายเลยเนี่ย มันนี่จะกลับบ้านบุญบั้งไฟ ไปเที่ยวบุญบั้งไฟ จะกลับต่างจังหวัด ไปไล่หนูไปจับหนู คลองเลยเบาะนี้ เบาะนี้ไม่ให้ใครครอง มันนี่ครองคนเดียว มันนี่ไม่ให้คนครองนะ ตรงเนี้ย มันนี่จะนั่ง นะ ขึ้นรถแล้วนอนดีจังเลย โอ๊ยอย่ากัดแม่ ขึ้นรถแล้วนอนดีจังเลย ถีบแม่ด้วย ถีบแม่แล้ว ถีบแม่แล้ว มันนี่จะไปงานแต่งจ้า ไปงานแต่งเที่ยวบุญบั้งไฟต่อจ้า